สวัสดีครับเพื่อนๆครับเกษตรผสมผสานบ้านทุ่งลุงต๋อมมาแล้วครับวันนี้ลุงต๋อมพามาชมทุ่งนา ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนานเลยนะครับก็ ยุ่งๆอยู่แล้วตอนนี้นะครับมีโอกาสมาเที่ยวทุ่งนา อากาศเริ่มหนาวเย็นแล้วนะครับเข้าหน้าหนาวแล้วเพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วยเด้อ ลุงต๋อมมานาวันนี้จะพาไปชมแปลงโน้นนะครับที่มาหยอดข้าวไว้ อยากจะพาไปดูผลงานว่าเครื่องหยอดข้าว เรามาทำตอนที่นามันแห้งนะครับ เรามาทำตอนที่นามันแห้ง แล้วก็หยอดรอฝน ไปดูผลผลิตว่าจะ ได้ดีหรือเปล่านะครับ กำลังจะเตรียมการเอาข้าวไปหยอดนะครับก็ ถ้าจะให้ดีก็คือเราต้องเป่าก่อนเป่าเศษหญ้าเศษ ใบ ข้าวเศษฟางออกนะครับ เราจะได้แบบเมล็ดพันธุ์ข้าวสะอาดสะอาดเนาะ แล้วก็เอาใส่เทลงไปใน กระเป๋าตรงนี้นะครับนี่นะครับลักษณะการหยอดก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเอา เตรียมดินไว้ก่อนนะครับปั่นใช้เครื่องปั่นมาปั่นดิน ยิ่งถ้าเป็นนาแห้งนี่จะง่ายเลยนะครับอย่างนาลุงต๋อมมันเป็นนาดินทรายเนาะมันก็เลยง่ายครับแล้วก็ เอาเครื่องหยอดเนี่ยนะครับห้าถังสิบแถว แล้วก็เอาลองมาใช้เป็นปีแรกที่ได้ใช้นะครับก็ หวังว่ามันจะได้ข้าวที่สวยงามแต่ก็ดีเหมือนกับนาดำนะครับแล้วก็ประหยัดเรื่องพันธุ์ข้าวด้วย อืม อันนี้หนองน้ำ หนองน้ำประจำทุ่งนานะครับก็เป็นหนองน้ำส่วนตัว <laughs> ทำขุดสระไว้นะครับขุดสระเอาไว้ไว้ สำหรับช่วงที่เริ่มเริ่มทำนาเนี่ยก็จะได้สูบน้ำตรงนี้ขึ้นไปใช้ข้างบน มีแหล่งน้ำนะครับแต่ว่ายังไม่มีระบบโซลาร์เซลล์แล้วก็ไม่มีพวก ปั๊มน้ำบาดาลนะครับไม่มีพวกนั้นก็รอแต่ตรงนี้ที่กักเก็บน้ำไว้แล้วก็ รอฝนตามธรรมชาติครับ ถ้าได้ฝนมาก็ ข้าวป่านาน้ำอุดมสมบูรณ์ครับ อันนี้เป็นนาหว่านนะครับตรงนี้เป็นนาหว่านอาจจะไม่สวยเท่าไหร่เพราะว่า มันทำช่วงแรกๆทำแบบรอฝนคิดว่า หลังสงกรานต์มาทำแล้วทีนี้ ฝนไม่มานะครับ น้ำไม่ได้ หญ้าก็ขึ้น หญ้าก็ขึ้น แล้วเราไม่ได้แบบ ใช้ยาฆ่าหญ้าเนาะ แต่ว่าพาไปดูแปลงนู้นครับ แปลงนู้น แปลงข้างบนนู้นนะครับ ลุงต๋อมพอดีขับรถลงมาข้างล่างแล้วก็จอดอยู่ ตรงนู้น เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ เดินไปเรื่อยๆ ของเพื่อนๆเป็นไงบ้างนะครับ ปีนี้ผลผลิตดีไหม อ่า ได้ผลผลิตดีหรือเปล่า แล้วราคาเป็นยังไงนะครับ แต่ละพื้นที่ <laughs> คอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะครับ ว่าได้ราคาเท่าไหร่ <laughs> คุ้มไหม เอ่อ หลายๆคนแบบเกี่ยวได้ข้าวแบบเต็มรถนะครับ แล้วเอาไปขาย เอาไปขายได้คุ้มราคาที่แบบ ลงทุนลงแรงไปหรือเปล่าเนาะ นี่นี่นี่แปลงนี้แปลงนี้สวยๆนะครับ เดี๋ยวพาไปชม สวยมากก็ ใช้รถหยอดนะครับ ใช้รถหยอด แล้วข้าวขึ้นมาแบบสวยงามมาก เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเดินชม วันนี้พามาชมนาข้าวครับ ถึงแม้จะไม่ได้ราคาเนาะ แต่ว่า มันสวยงามจริงๆครับ อันนี้จากเครื่องหยอดข้าวนาแห้ง ที่ลุงต๋อมเคยมาถ่ายคลิปครั้งก่อนนะครับ เดี๋ยวมาพาไปดูข้าว คือสวยมาก ต้นข้าวไม่ล้มนะครับ แต่ว่าแต่พอเจอลมหนักๆก็อาจจะล้มก็ได้หรอกเนี่ยนะครับ ตอนนี้มันยังสวยอยู่ แต่ว่าแดดไม่มีนะครับ ถ่ายออกมาแล้วอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวพาไปเดินชมครับ ประทับใจมาก ข้าวสวยเหมือนกับนาดำ ส่วนด้านนี้ อันนี้จะเป็นนาหวานนะครับ อันนี้ทำแบบเดิมๆนะครับ ก็คือหว่านไปเลย หญ้าก็ขึ้น หญ้าเยอะนะครับ หญ้าเยอะ ครับ แต่ว่าไอเนี้ยสวยเหลือเกิน ประทับใจมาก มาชมทีไรก็แบบ นี่ ก็ น้องที่ทำให้นะครับ น้องตุ่มน้องที่บ้านเนี่ย เอ่อ เอาแบบว่า ใจเย็นๆ รอให้ถึงฝนจะมาช้าเนาะ ไม่ต้องรีบ ก็ทำแบบใจเย็นมันก็ได้แบบนี้แหละนะครับ สวยอยู่ หญ้าไม่ขึ้น มีเทคนิคนิดนึงก็คือตอนที่หว่านข้าวอะครับ เอาเม็ดข้าวไปคลุกกับ ปุ๋ย ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยน้ำนะครับ เป็นปุ๋ยน้ำ ที่มันเป็นธาตุอาหารหลักอาหารรองด้วยแหละ คลุกเม็ดข้าวก่อนแล้วค่อยมาหยอด แล้วพอข้าวมันได้ความชื้นได้น้ำมานิดนึง มันก็จะงอกพร้อมกับได้รับปุ๋ยทันที โตแบบหนีจากหญ้าเลยนะครับ แล้วทีนี้ดูต้นข้าวครับ ต้นข้าวนี่ ลุงตอบว่ามันเหมือนกับนาดำเลยเนาะ เนี่ยครับ ต้นข้าวขึ้นแบบสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็แตกกอด้วย นะครับ แตกกอด้วย สวยงามมาก หญ้าก็ขึ้นไม่ทัน สังเกตว่าไม่ ไม่แทบจะไม่มีหญ้านะครับ ก็ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ ตรงนี้ ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้า ก็ใส่ปุ๋ยธรรมดา แล้วดีอย่างหนึ่งก็คือตอนที่ช่วงหน้าแล้งอะครับ มีให้ชาวบ้านมาปลูก เอ่อ เห็ดฟาง เราก็จะได้ อ่า จากปุ๋ยหมักส่วนหนึ่งเลยนะครับ เศษ เศษ เอ่อ กากมันที่เอามาหมักแล้วก็ปลูกเป็นทำเห็ดฟางนะครับ มันก็เลยทำให้ดินเราร่วนดีด้วยนะครับ ข้าวก็เลยสวยเลย เสียอย่างเดียวปีนี้ไม่เป็นราคา <laughs> เพื่อนๆเป็นไงบ้างนะครับ ราคาได้ ราคาดีไหม ส่งข่าวบอกกันหน่อยเนาะ แล้วถ้ามันยังขาดทุนมันไม่ได้ราคาแบบนี้ ปีหน้าเรายังจะทำอะไรดี <laughs> ก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ ชาวนามันก็ต้องแบบนี่แหละนะครับ รับ รับ เราก็ปลูกมาม่าไม่เป็นเนาะ <laughs> มาม่าซองละห้าบาท ข้าวก็กิโลละห้าบาทก็มี แปดบาทก็แล้วแต่พื้นที่นะครับ แล้วแต่คนที่ทำข้าวได้สวยก็ราคาอาจจะดี อ่ะ พามาเดินชมครับ แปลงนี้ก็เหมือนกันนะครับ แปลงนี้ก็หยอดแต่ว่าเริ่มที่จะล้มแล้วนะครับนี่ ข้าวเริ่มจะล้มแล้ว เพราะว่ามันมีฝนมาปลายๆนิดนึง แล้วก็มาลมแรงอีก นี่ พาดูแปลงนี้ภูมิใจมากนะครับ โอ้ สีเหลืองทอง เหลืองอร่ามนะครับ สวยงามเลย ก็ถ้ามัน ถ้ามันราคาดีๆเนาะ <laughs> ชาวนาลืมตาอ้าปากได้เนี่ย โอ้ย เป็นสวรรค์เลยนะครับ อืม เดี๋ยวพาไปดูด้านอื่นครับ ข้างล่างตรงนั้นเป็นนาหวานนะครับ ตรงนั้นนาหวานที่อยู่หน้าจอตัวเนี้ยเป็นนาหวาน ทีนี้เดี๋ยวไปดูอีกด้านหนึ่ง วันนี้พาเดินชมทุ่งนาครับ ไม่ได้มา อ่า ถ่ายคลิปนานแล้วนะครับนี่ ไม่ได้ถ่ายคลิปนานแล้ว แสงไม่มีนะครับ วันนี้กำลังจะตะวันตกดินแล้ว แสงจะหมดอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะมาถ่ายตอนกลางวันให้ชม ผมว่าปีนี้นะครับ พื้นที่ภาคอีสานบ้านเรานี่ก็คงจะข้าวสวยแหละ เพราะว่ามันได้ฝนมาเรื่อยๆช่วงปลายๆฤดูเนาะ แต่ว่าที่แบบทำตอนแรกๆอาจจะไม่ได้ คนที่หว่านทำแรกๆแรกๆนะครับ มันอาจจะแห้ง นาแห้งเกินไป แต่ตอนนี้มาสวยเลยนะครับ รวงนี่ออกแบบ สวยเลย เสียอย่างเดียวเรื่องราคา <laughs> เออ อืม ได้นะครับ แปลงนู้นก็ได้ ด้านนู้นก็ได้ครับ ไปดูเรื่อยๆ พามาเดินชมทุ่งนาครับ ไม่เป็นราคาก็ อ่ะ อย่างน้อยเราก็ได้กินแหละ แต่ถ้าใครมีวิธีอื่นที่แบบมันกอบกู้สถานการณ์ได้ก็แนะนำมาหน่อยก็แล้วกันนะครับ เห็นบอกว่าแถวแถวโคราชเนี่ยทำ อ่า แปรรูปเองนะครับ สีข้าวเป็นข้าวสารแล้วก็ไปวางขายตาม อ่า ถนนข้างทาง อันนี้มันก็เป็นไอเดียที่ดีเนาะ ถ้า ถ้าเรามีรถสัญจรไปมาเยอะๆ แล้วก็คนที่อยากช่วยชาวนานะครับ ก็มาสนับสนุนนะครับ ซื้อข้าวจากชาวนาก็จะดี มันก็จะทำให้เราได้ราคาที่แบบดีหน่อยนะครับ ดีกว่าเราแบบขายทิ้งๆไป อ่า อันนี้อีกแปลงนึงนะครับ ก็ติดๆกันนี่แหละ ใช้เครื่องหยอดข้าวนี่ ถ้าทำถูกช่วงนี่ดีมากนะครับ ช่วงหยอด หยอดแบบ แล้วมันได้น้ำมาข้าวจะขึ้นทันที แล้วเราเอาเมล็ดข้าวครับ ก่อนที่จะหยอดเนี่ย คลุกปุ๋ยก่อน ปุ๋ยเป็นปุ๋ยน้ำที่มันเป็นตัวกัก กักตัวเมล็ดปุ๋ยนะครับ ไว้กับ ไว้กับเมล็ดข้าวได้ แล้วพอเรามาหว่านแล้วเจอน้ำความชื้นเข้าไป ข้าวจะขึ้นทันที ชนิดว่าหญ้านี่ตามไม่ทันนะครับเอาละนะครับ วันนี้คงพามาเที่ยวมาชมทุ่งประมาณนี้แหละนะครับ ก็เห็นแล้วก็น่าภูมิใจที่ผลผลิตมันได้สวยงามแบบนี้นะครับ แต่ว่าเรื่องราคานี่ก็ <laughs> ไม่ค่อยภูมิใจเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้มันจะเมื่อไหร่มันจะดีขึ้นเนาะ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจว่ายังดูอยู่ยังคอยชมอยู่นะครับ คลิปทางการเกษตรดีๆ เดี๋ยวลุงต๋อมจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆเนาะ ช่วงนี้อาจจะงานยุ่งหน่อย แต่ว่าก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านที่คอยติดตามและเป็นกำลังใจให้นะครับ คอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าราคาข้าวได้เท่าไหร่เนาะ บอกกันครับ ส่งข่าวกันหน่อย วันนี้คงต้องลาไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจครับ สวัสดีครับ